ว้า ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซด ซด ซดน้ำหน่อย ซดน้ำหน่อย
พอม พอม
หรอยหวากินที่ร้าน หรอยหวากินที่บ้านเป็นร้อยเท่าพี่น้องเอ้ย
กลัวพอม
ลองเลยกินในป่ายาง เนาะ ดีปลีสดเคี้ยวๆ สุดยอดไปเลยครับผม
สักคำเหรอ
ต้มมาม่าครับผม ต้มมาม่า ต้มมาม่า ต้มน้ำในป่ายางครับผม <laughs> นี่ก็คือการปิกนิกในป่ายาง นี่เราอยู่ในป่ายางครับผม
กินอาหารนอกบ้าน
กินอาหารนอกบ้านวันนี้ โอ้ พารถมาเยอะแยะเลย พัดลมด้วย พาวเวอร์บ็อกซ์ด้วย นี่แหละครับผม เรามาปิกนิกกันในป่ายางครับผม ปักม็อบไม้ปาล์ม <laughs> ปักม็อบปลูกปาล์มด้วย แล้วก็นี่แหละครับผม ทำงานกลางคืน <laughs> นี่ต้มมาม่าคนละกระปุกครับผม เดี๋ยวมาติดตามชมกันว่าน้ำจะร้อนดีไหมนี่ เตาปิกนิกแบบนี้ไฟแรงครับผม ไฟคู่ ว้า น้ำเริ่มพุ่งแล้วครับผม เราเตรียมนี่มาม่าส่วนผสมใส่ดีปลีเรียบร้อย โอ้ ฝั่งนี้มีเยื่อด้วย ฝั่งนู้นกำลังฉีกอยู่ โอ้ ฝั่งนี้มีทั้งผักทั้งดีปลี ว้า นี่เล่ เล่ เล่ หน้าตาคนมาปิกนิกในป่ายาง นี่ครับผม ต้นยาง และก็นู่นสวนปาล์ม ว้า
เอาใส่ ใส่ ใส่
น้ำพุ่งแล้วครับผม ปิดแก๊ส ปิดแก๊ส เตาคู่ไฟแรงมากครับผม ใส่ยังไงอะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
พอแล้ว
เลยในนี้ครับผม ใส่ลงไป ต้มมาม่า สูตรนี้ต้องให้น้ำเต็มครับผม เอา โอเค สูตรนี้น้ำต้องเต็ม เพราะว่าเส้นพองมันก็จะพอดีเลย ไม่เค็ม แล้วก็ครอบฝาไว้อีก 3 นาทีครับผม จะพองพอดี เรามาแย้มกันดูครับผม ว้า ไหนช้อนนะ เดี๋ยว หาช้อนก่อน คน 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 โอ้ ข้างบนเป็นช้างน้อยครับผม ผสมปนไป แล้วก็ผักกะหล่ำปลี ถึงเวลาแสนอร่อยแล้วครับผม ไปกินกัน ฝั่งนี้อุ่นลูกชิ้นครับผม ลูกชิ้นหานวัดครับผม ลูกชิ้นหานวัดบางสวรรค์เมื่อวาน ว้าว อยู่ในตู้เย็น <laughs> ไหนรีวิวการกินหน่อยดิ
นี่ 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 นี่
มาม่า
ร้อนไหม
ไม่รู้ ว้า ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป ซด ซด ซดน้ำหน่อย ซดน้ำหน่อย
พอม พอม
หรอยว่ากินแต่ร้าน หรอยว่ากินแต่บ้านเป็นร้อยเท่าพี่น้อง
กลัวพอม
ลองเลยกินในป่ายาง เนาะ ดีปลีสดเคี้ยวๆ สุดยอดไปเลยครับผม
สักคำเหรอ
มากินกันพี่น้องมา ต้มมาม่าในป่ายาง รสชาติหลักล้าน <laughs> ว้าว ฝั่งนี้ด้วย ว้าว ฝั่งนี้กินลูกชิ้นครับผม สุดยอด ลูกชิ้นอีสานเด้อพี่น้อง <sighs> ไปกินก่อนครับผม